ทุกคนล้วนเคยโกรธ บางคนโกรธแรง บางคนเก็บไว้ข้างใน บางคนโกรธแล้วลืมง่าย บางคนกลับจำฝังใจ ความโกรธเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคน แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เราจัดการกับความโกรธอย่างไรต่างหาก ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเจริญเมตตาเพื่อคลายความโกรธกันครับ ซึ่งคำพูดที่ดูเรียบง่าย แต่อาจเปลี่ยนทั้งจิตใจและชีวิตของใครบางคนได้ครับ เรามาทำความเข้าใจความโกรธ ความโกรธเป็นไฟเผาใจที่แผดเผาผู้ถือมันก่อนเสมอ ในพระพุทธศาสนา ความโกรธจัดอยู่ในกลุ่มของอกุศลจิต คือจิตที่ขุ่นมัว ไม่สว่างและเต็มไปด้วยอารมณ์ลบ เมื่อโกรธ เราอาจอยากทำร้าย อยากพูดแรงๆหรืออยากแก้แค้น แต่พอลองถามตัวเองดีๆ เรารู้สึกดีขึ้นไหม หรือแท้จริงแล้วมันแค่ทำให้เราทุกข์มากกว่าเดิม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความโกรธเปรียบเสมือนการหยิบถ่านไฟร้อน เพื่อจะขว้างใส่ผู้อื่น แต่ผู้ที่ถูกไฟเผาก่อนก็คือตัวเราเอง เราควรมีเมตตา เมตตาคืออะไร เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข ต่างจากความสงสารหรือการยอมแพ้ เมตตาคือการรู้ว่า เขาก็ทุกข์เหมือนกัน คือการวางใจอย่างเปิดกว้าง เห็นใจโดยไม่ต้องเห็นด้วย คือการไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ แต่ตอบกลับด้วยความเข้าใจ โกรธเพราะอะไร หลายคนโกรธเพราะรู้สึกว่าเขาทำร้ายเรา แต่ถ้าลองย้อนมองจะพบว่า บางคนพูดแรง เพราะเขาก็เคยถูกกระทำมาก่อน บางคนทำร้ายคนอื่น เพราะไม่รู้จะจัดการกับความเจ็บปวดของตัวเองยังไง บางคนทำผิด เพราะขาดปัญญาหรือไม่เข้าใจ เมื่อเราเริ่มเห็นว่าเบื้องหลังความโกรธของเขาอาจมีความทุกข์ ใจเราจะเริ่มอ่อนลงอย่างไม่รู้ตัว ในที่นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเจริญเมตตาเริ่มอย่างไร การเจริญเมตตาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการฝืนยิ้ม หรือบอกว่าไม่เป็นไรไปเรื่อยๆ แต่เป็นการฝึกใจให้เปลี่ยนจากการมองเขาเป็นศัตรู มาเป็นเห็นเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังทุกข์เหมือนกัน ขั้นตอนเบื้องต้นในการฝึกเจริญเมตตา เริ่มจากตนเองก่อน ภาวนาว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ เราไม่สามารถให้เมตตาใครได้เลย ถ้าใจเราเต็มไปด้วยความโกรธตัวเอง ขยายสู่ผู้ที่เป็นที่รัก ระลึกถึงคนที่เรารักแล้วอธิษฐานว่า ขอให้เขามีความสุข ไปยังคนทั่วไป คนที่ไม่รู้จัก คนที่เคยเจอแต่ไม่มีความรู้สึกเป็นพิเศษ ขอให้เขาเหล่านั้นมีความสุข ปลอดภัย และพ้นจากทุกข์ ขยายถึงคนที่เราโกรธหรือเกลียด คนกลุ่มนี้จะยากที่สุด แต่ก็เป็นจุดที่ใจเราจะเติบโตได้มากที่สุด ให้ภาวนาเบาๆว่า ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ ขอให้เขามีปัญญา ขอให้เขาเป็นสุข ความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอครับ บางคนเข้าใจว่าให้อภัยหรือมีเมตตาคือการยอมให้คนอื่นเหยียบย่ำ ความจริงคือ ความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังใจที่เข้มแข็งที่สุด เพราะมันต้องการความเข้าใจมากกว่าการตอบโต้ ต้องการสติมากกว่าการฟาดฟัน ต้องการการยกระดับจิตใจมากกว่าการชนะด้วยคำพูด แบบฝึกหัดเจริญเมตตาในชีวิตประจำวัน ลองฝึกดังนี้ทุกวัน ตอนเช้าหลังตื่นนอนหรือก่อนนอน ให้หลับตาเงียบๆ แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีเมตตาต่อทุกชีวิต ขอให้ผู้ที่ข้าพเจ้าโกรธได้พบความสุข ขอให้โลกนี้เต็มไปด้วยความเข้าใจและความสงบ เวลารู้สึกโกรธใคร ลองหยุด หายใจลึกๆ3 ครั้ง แล้วถามตัวเองว่า เขาอาจจะทุกข์มากแค่ไหนถึงทำแบบนั้น เขียนจดหมายไม่ต้องส่งถึงคนที่เราโกรธ แทนที่จะเขียนด่าทอ ให้เขียนว่า ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้น แต่ฉันกำลังพยายามเข้าใจ ผลการเจริญเมตตา ใจสงบเร็วขึ้น ความโกรธจะมาไวแต่ไปเร็ว เพราะเราไม่ต่อเชื้อไฟในใจ ลดความเกลียดชัง คนที่เคยเป็นศัตรูกลายเป็นมนุษย์ธรรมดา ที่ก็มีสุขทุกข์ เจ็บปวดไม่ต่างจากเรา ความสุขจากภายในจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เพราะเราไม่ต้องแบกโทษแค้น หรือความขุ่นมัวอีกต่อไป มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้อื่น เพราะคนที่มีเมตตาย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ธรรมะจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเมตตาสูตรว่า เมตตาจิตเป็นธรรมที่ทำให้จิตสงบ ไม่มีเวรไม่มีภัย หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย มีจิตเป็นสมาธิเร็ว ในพระไตรปิฎกยังกล่าวอีกว่า การเจริญเมตตาเป็นไปเพื่อการคลายความโกรธ เมตตาเป็นทางสู่พระนิพพาน หากคนเราระงับความโกรธได้ ความโกรธเป็นไฟที่เผาใจเรา หากว่าการเมตตาไม่ใช่การยอม แต่เป็นการยกใจให้สูง เริ่มฝึกเมตตาจากตนเอง แล้วค่อยขยายออกไป ผู้ที่เจริญเมตตาได้จะมีความสุขลึกๆจากภายใน โลกภายนอกอาจยังวุ่นวาย แต่โลกภายในของเราสงบได้ด้วยเมตตา สุดท้ายนี้ขอฝากข้อคิดง่ายๆ ไว้หนึ่งประโยค คนที่น่าสงสารที่สุดอาจไม่ใช่คนที่ทำผิดกับเรา แต่คือคนที่เต็มไปด้วยโทสะอยู่ตลอดเวลา จงอย่าเอาความโกรธของเขามาเผาใจเรา แต่จงเปลี่ยนไฟนั้นเป็นแสงสว่างแห่งเมตตานั่นเองครับ หากผู้ท่านผู้ฟังมีความชื่นชอบธรรมะสอนใจในคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ